โทษดีอย่างนี้ ยังจะเชื่อหัวใจฉันได้ลงคอ ฉันสะใจ สไม่มี โทษดีอย่างนี้ ยังจะทอดทิ้งไปไม่มีเยื่อใย ไม่น่าเลย คนของเธอ
ถ้าหากว่าจะพูดถึงในแง่ของงานบันเทิงนะครับงานบันเทิงนี่
ค่ะ
อาจจะเริ่มต้นเร็วกว่านั้นนะครับสักนิดหนึ่งก็คือเริ่มต้นตั้งแต่อายุ
อืมค่ะ
13 นะครับก็ ถ่ายโฆษณา
อ๋อแล้วไปเข้าได้ไงอะคะ
ตั้งแต่อายุ 13 ครับเป็นโฆษณาเครื่องดื่มไมโลนะครับพูดได้นะครับไม่เป็นไรครับครับก็
พูดได้ค่ะพูดได้
คือตอนนั้นเนี่ยเผอิญ ทางไมโลเนี่ยเขามีแคมเปญที่เขาจะสนับสนุนเยาวชนที่เล่นกีฬา
อื
ดังนั้นเผอิญผม
ม
เล่นเทนนิสอยู่นะครับก็
ค่ะ
ไป ขอประวัติมาจากทางลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยก็ขอคนที่เป็นพวกแชมเปี้ยนเยาวชน
อ๋อ ค่ะ
เล่นคือตอนนั้นผมเล่น เป็นแชมป์รุ่นเด็กอยู่ครับแล้วก็เป็นทีมชาติเยาวชนนะฮะตั้งแต่อายุ 12 เนี่ย
โอ้เก่งจัง
ทางลอนเทนนิสก็ส่งชื่อให้มา
อ๋อ
ครับแล้วก็
ค่ะ
ทางตัวสินค้าเนี่ยเขาคงสนใจนะครับก็เลยได้มีโอกาสไป test แล้วก็ไปถ่ายงานตั้งแต่อายุ 13 แล้วก็พอมา
อื มอืมค่ะ
15 เนี่ยอายุ 15 เนี่ยก็เริ่มเล่นหนังนะครับเป็นหนัง
โอ้โฮ
ภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกนะครับตอนนั้นก็ไปชื่อเรื่องเปรียวนะครับก็ไปรับบทนำนะฮะเป็นคู่พระนางวัยรุ่น
ค่ะ เป็นพระเอกอาค่ะ
พระนางวัยรุ่นนะตอนนั้นกำลังเป็นช่วง
ค่ะ
ปั้นพระนางวัยรุ่น
อื
คู่ใหม่กันหลายเรื่องนะฮะพร้อมๆกับคุณหนุ่ยอำพล
มอืมอ๋อ
ลำพูนนะฮะคุณหนุ่ยก็เล่นเรื่องวัยระเริง
อ๋อค่ะ
แล้วผมเล่นเรื่องเปรียวเราก็ลงโรงพร้อมๆกันตอนนั้น
อ๋อ
งานการแสดงตรงนั้นเนี่ยก็เลยมีอยู่เรื่องเดียวก็มี ปีหนึ่งนะครับตอนอยู่ปีหนึ่งเนี่ยก็
ค่ะ
ถึงได้มีโอกาสมารู้จักกับ คุณแจ้ดนุพลแก้วการ
อ๋อ
นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นนักร้องนำของวง
ค่ะ
Grand X นะครับ
อ๋อค่ะ
กำลังจะแยกออกมา ทำวงของตัวเองนะครับก็จะ
อืม จากเด็กๆที่เป็นนักกีฬาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาเป็นกลายอยู่ดีกลายเป็นซูเปอร์สตาร์เลยกลายมาเป็นนักร้อง ชีวิตมันเปลี่ยนเยอะไหมคะ
เยอะนะครับเยอะนะครับเยอะแต่ว่าเป็น เยอะ เป็นการเยอะที่เราไม่ได้คาดฝันหรือว่าไม่ได้นึกมาก่อนเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
คือผมเรียนตามตรงคือตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยผมชอบฟังเอลวิส <laughs> นะฮะก็ตั้งแต่เป็นเด็กเลยเนี่ยก็
ค่ะ
ตัวกระเปียกเลยเนี่ยก็จะ ฟังแต่เพลงเอลวิสซะเยอะนะฮะเอลวิสบีเทิลส์อะไรเงี้ยนะครับก็
ค่ะ
จะไม่ค่อยชื่อว่าเพลง
ค่ะ
Can't Help Falling in Love
ค่ะ
นะครับ Wise men say only fools rush in.
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนมเตยอยู่ร้านนี้ของแปลกมากๆหนมเตยก็ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันสวัสดีค่ะคุณยาย อันนี้เขาเรียกว่าตุงเหรอคะ เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้โชว์เอาไว้แต่งบ้าน เอาไว้ห้องรับแขก เอาไว้ห้องพระ
ตอนนี้นะคะมีสาวน้อยนะคะตัวเล็กๆน่ารักมากเลยกำลังตีขิมให้พวกเราฟังอยู่นะคะสัมภาษณ์น้องนิดนึงดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
เพพลอยค่ะ
น้องอะไรนะ
เพพลอยค่ะ
เพชรพลอยเหรอ อ๋อน้องเพชรพลอยกี่ขวบแล้วคะ
7 ขวบค่ะ
ขวบเรียนอยู่ชั้นป.2 เหรอ
ค่ะ
อ๋ออ๋อ ตีนตุ๊กแกคืออะไรอ๋ออ๋ออ๋ออย่างนี้เหรอ เท่าไหร่คะอันนี้ 150เอาอะไรดีอ่ะ อ่านกับ
หน้าหนาวนี้หนำเตยขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่าน ร่วมกิจกรรมพิเศษ Variety on Tour กับทริปท่องเที่ยวภูเรือเชียงคาน 3 วัน 2 คืน ชมความงดงามของทะเลหมอก ดอกไม้นานาพันธุ์ช็อปชวนชิมอาหารอร่อยที่แก่งคุดคู้ ชมธรรมชาติริมแม่น้ำโขง เล่นกิจกรรมรอบกองไฟ และร่วมเป็นพิธีกรคู่กับหนามเตย กิจกรรมดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ติดตามรายละเอียดได้ทาง Facebook ค้นหารายการ The Variety Show หรือโทร 0891866888 นะคะ โรงพยาบาลพัทยาเมโมเรียล
Variety Show.
ใช่ไหมก็ความเคยชินเนี่ยระหว่างแบงค์ทำงานแบงค์กรุงเทพก็ทำเพลงทำอัลบั้มไปด้วย
ค่ะ อ๋อควบคู่กันเลยเหรอคะ
ทำงานอยู่ที่แต่งเพลงผีเสื้อ
โหในขณะที่เราต้องคิดหัวเป็นแต่ตัวเงินแต่เราเอาอีกสมองอีกฝั่งหนึ่ง
ว่างปั๊บ ว่างปั๊บเขียนเพลงผีเสื้อ
เขียนเพลง
Free. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause your loving love go to waste. So unchain my heart, baby, set me free. I'm under your spell.
ไปจิ้มเลยนะคะอย่างนี้นะคะ อ๋อ อันนี้เราเรียกว่าปักต้นกล้าเหรอคะ คุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะต้นข้าวนะคะที่หนมเตยกับพี่ล่าช่วยกันปลูกนะคะ แปลงหนึ่งพอดีเลย ก็ถือว่าสำหรับการปลูกครั้งแรกของหนมเตยหนมเตยภูมิใจในผลงานของตัวเองนะคะส่วนพี่ล่าเขามืออาชีพอยู่แล้วเขา ชิวๆนะคะ ได้ล้างพลังกันใช่ไหมคะ
เพราะว่าเนี่ยเท่าที่ตั้งมานะหลายหลายเดือนเนี่ย
ค่ะ
คนโชคดีเยอะ
อ๋อ
นะคนที่เจ็บป่วยก็หายเยอะ
ใช่ค่ะแล้วอย่างวิธีการแบบ
ครับ
เหมือนกับเขาเรียกว่ารับพลังอย่างเงี้ยค่ะหนำเลยเห็นจะต้องมีวิธีแบบ
ครับ อันนั้นเป็นการปลุกประสาทให้ตื่นตัว
อ๋อปลุกประสาทที่มือแล้วก็
ครับ ใช่เราก็จะถูให้มือเนี่ยรู้สึกอุ่น
อ๋อค่ะ
นะครับทั้งหน้ามือและหลังมือ
อ
เสร็จแล้วเราก็พยายามืกางมือนะกางนิ้วมือให้ตึง
ม
รวมทั้งยื่นแขนให้ตึง ครับ
อ๋อค่ะ
เราก็จะรู้สึกได้โดยเฉพาะมือซ้ายเนี่ยจะเป็นมือที่รู้สึกมากกว่า
รับพลังมากที่สุดใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับเพราะว่ามือซ้ายเนี่ยพลังจะเข้าส่วนมือขวาเนี่ยพลังจะออก
อืม อ๋อเขาก็จะวิ่งพลังจะวิ่งครับปื๊ดแล้วก็
ครับ
ออกมือขวา
ครับ
อ๋ออย่างผู้ชมที่เข้ามาในงานอย่างเงี้ยค่ะก็รับพลังกันทุกก้อน
ครับ ครับ
ควรจะรับทุกก้อนหรือเปล่าคะ
ก็โดยภาพรวมแล้วควรจะรับทุกก้อนแต่ว่าหลังจากที่คุ้นแล้วเนี่ยอาจจะเพียงแค่เดินช้าๆผ่านไปเรื่อยๆไม่จำเป็นจะต้องหยุด
อ๋อ
นะมาครั้งแรกเนี่ยควรจะอ่าน
อ๋อ
นะครับควรจะอ่านความหมายของมันคือเราจะได้ทราบว่าเราจะได้รับอะไร
ค่ะ อืม
เพราะว่าบางก้อนเนี่ยก็เป็นเรื่องของความปรารถนาในเรื่องการเรียน
ค่ะ
บางเรื่องก็จะเป็นความปรารถนาเรื่องของสุขภาพนะบางก้อนก็จะเป็นในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวย
ค่ะ อืมอ๋อแต่ละก้อนก็จะมีเหมือนกับความหมายที่แตกต่างกันไปด้วย
ครับ ก็ช่วงที่ผ่านมานี่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองเยอะ
ที่มารับเนี่ยเหรอคะ
ครับ
นี่ก็ต้องถือว่าประเทศไทยเรานี่ถือว่าเป็นประเทศที่ควรภาคภูมิใจที่เรามีปรมาจารย์อันดับหนึ่งของโลกนะคะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะหนำเตยอยู่ที่ธรรมสถานนะคะ ที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะคะ
เราก็มาทำบุญร่วมกันกับนักแสดงกับทีมงานกับพี่หน่องพี่ไก่ทุกๆท่านนะครับก็มาเลี้ยงฉลองกันที่วัดพระรามเก้าหมายถึงว่าเลี้ยงฉลองในการทำบุญร่วมกันนะครับ
ศีล หรือว่าก็มานั่งเล่นก็ได้ครับมีบ่อปลาบ่อเต่านะครับโรงบำบัดน้ำเสียอะไรเงี้ยครับก็ลองมานั่งดู ก็เพราะว่าปกติเวลาที่มีเวลาส่วนตัวเวลาว่างเนี่ยบางทีก็มาวัด ก็จริงๆก็เคยมาที่วัดพระรามเก้าเหมือนกันก็มานั่งที่อุโบสถนะครับตรงศาลาลายเลยครับลมเย็นสบายเลย
ครับก็ตัวผมเองผมก็เป็นคนทำบุญครับแล้วก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีผมคิดว่า คนเราเนี่ยเมื่อสิ่งหนึ่งที่จะติดตัวเราไปเมื่อเราตายไปเนี่ยก็คือความดีเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการทำบุญทำทานทำกุศลเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่า ทำบุญแล้วดีครับเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยมาทำบุญกันเยอะๆนั่งสมาธิสักวันละครึ่งชั่วโมงหรือว่าสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าใส่บาตร ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับก็เชิญชวนมาทำกันเยอะๆครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดี
และของขวัญปีใหม่ในปีนี้นะคะ ที่เดี๋ยวอยากจะมอบให้คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ก็คือพระจำนวน 5 องค์นะคะ เป็นพระพิฆเนศนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่โชคดีนะคะ ที่ร่วมส่งข้อความมาทาง Facebook ของรายการ The Variety Show นะคะ ถ้าท่านแรกที่ตอบความคิดเห็นโดนใจอวยพรทีมงานโดนใจนี่เรามอบให้ 5 รางวัลนะคะ ส่งตรงให้ถึงบ้านค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
But you know darn well that I don't stand a chance. Unchain my heart, let me go my way. Unchain my heart, you worry me night and day. I live a life of misery, and you don't care a bag of beer for me. So unchain my heart, baby, set me free. Baby, set me free. Baby, set me free. Baby, set me free.
Double.